สวัสดีครับ ช่วงนี้เพื่อนๆก็คงได้ยินข่าวโครงการรถเก่า แลกรถใหม่ รถแลกแจกแถมนะครับ ก็เขารับ 10-12 ปีนะสำหรับรถเก่า นะทางเรารับ ตั้งแต่ 2-3 ปีจนถึง 30 ปี นะครับคุณสามารถเอารถมาเทิร์นรถเราได้ รถเรามีตั้งแต่ปี 20 19 18 17 นะครับ มีตั้งแต่ประมาณ 5,000 โล 10,000 โล 20,000 โลนะครับ อาจจะไม่ได้ใหม่แบบ 100 โลนะแต่เรามี 50 โล ราคาถูกกว่ารถใหม่ 300,000 นะครับ ไม่ต้องไปรอโครงการครับมาได้เลย รถเรา จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์อย่างแท้จริง นะครับ เราขายรถเราขายเกือบทุกวัน นะครับเนี่ยเราจะมีเห็นไหมรถ ปี 20 ปี 19 เนี่ยรถปี 19 เห็นไหม รถปี 19 ไหม คาลิเบอร์ปี 19 นะครับ รถก็มีหลากหลายนะครับ มีรถ C17 นี่ BM ปี 17 นะครับ รถเรามีหลากหลาย นะครับ แต่ปีใหม่ๆเรามีเยอะ ปีใหม่ๆเรามีเยอะ ปี 20 ปี 19 18 17 เรามีเยอะนะครับ รถที่จะเอามาเทิร์นได้หมด รถปีใหม่รถเก่า รถใหม่ ใช้มาปี 2 ปีเบื่อเอามาเทิร์นได้เลย รถเก่า 30 ปี นะครับเอามาเทิร์นได้เลยนี่เป็นปัญหานะครับ30 ปีเราก็รับ ปี30 ปีปีอะไรอะ ปีนี้ 2020 ใช่ไหม ปี 1980 เราก็รับนี่ซีวิโร่ผม 1991 92 นะครับรถ 30 ปี รถถึงรับถึงปี 90 เลย 90 89 88 87 รับ 85 82 รับหมดนะครับ ก็แล้วแต่ราคาคือแล้วแต่รุ่นนะบางรุ่นอาจจะได้หลักหมื่น บางรุ่นที่เขาเล่นกันรถคลาสสิกเราก็ซื้อหลักแสนนะครับเราไม่ได้ซื้อ 2-3 หมื่นนะ รถที่เป็น เขาเล่นกัน มีราคาเราก็ซื้อตามราคานะครับเราไม่ได้กดราคา นะครับโฟกตงโฟกเต่าเงี้ยเราก็ซื้อ นะครับซื้อตามสภาพสวยเราก็สู้นะ โครงการของรัฐเขา 10-12 ปี นะให้ไม่เกินแสนเงี้ย นะของเรารับหมดนะรับจนถึง30 ปีเลยเซฟิโร่เราก็รับเห็นไหมจอดอยู่เมื่อกี้นี่อันนี้ปี 17 นะครับปี 17 ขายอยู่โปรโมชั่น 999,000 บาท ถูกสุดในเว็บ รถเดิมไม่มีเฉี่ยวชนคันนี้ Fortuner นะครับไม่ต้องไปรอมาซื้อผมได้ รอเสียเวลาเดี๋ยว หยุดยาว4 วัน 10 11 12 13 ธันวาใช่ไหม มาซื้อตอนนี้ทัน ไฟแนนซ์แต่ไฟแนนซ์ทันนะ3 วัน 2-3 วันก็ได้รถแล้วนี่ปี 19 ปี 20 เห็นไหมนาวาร่าเราเนี่ยเห็นไหมกล้อง 360 นะครับ คันนี้โปร 999,000 บาท นะมาได้ อันนี้อาจจะปี 13 14 นะครับ แต่รถใหม่เรามีนะ รถใหม่ปีใหม่ๆเรามีกระบะ มาดูได้ นะครับ เบอร์โทรตามด้านล่างเลย 0612040946 นะครับยินดีให้บริการ นะครับ มาดูกันได้รถอยู่กาญจนาภิเษกตลิ่งชัน นะครับ โทรมาตามเบอร์นั้นเลย